สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนเป็นลูกหมากปลายแร็คนะครับ ของนะครับ Isuzu Dmax นะครับ ตัวเตี้ยนะครับ ปี สองพันแปด นะครับ อะไรก็นะครับตามรูปเลยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับประแจปอนนะครับ ลูกบล็อกเบอร์ ยี่สิบสอง นะครับ ประแจแหวนข้ามปากไตเบอร์ สิบเก้า สิบสี่ ด้ามกันฟรีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุด สำหรับถอดลูกหมากนะครับ อาการก็นะครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยไม่นิ่งนะครับ มีจังหวะฟรีเยอะนะครับ นี่ครับก็เพราะว่าลูกหมากนะครับหลวมนะครับ ทำการเปลี่ยนทั้งสองข้างนะครับ ขั้นตอนแรกก็ทำการขึ้นล้อนะครับ จากนั้นก็ถอดน็อตนะครับออกนะครับ โดยตำแหน่งที่ขึ้นตอนนี้ผมจะขึ้นแม่แรงตำแหน่งที่ แชสซีนะครับ คราวนี้ผมจะเปลี่ยนทีละข้างนะครับ หรือว่าถ้า ท่านใดนะครับยกขึ้นสองข้างพร้อมกันก็เปลี่ยน สองข้างพร้อมกันได้เลยนะครับ นี่ครับหมุนออกนะครับ แล้วก็ถอดล้อนะครับ ครับเพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับในการทำงานนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับตำแหน่งนะครับ เมื่อเราขึ้นล้อลอยนะครับ ก็จะมีพื้นที่ทำงานเยอะนะครับตำแหน่งที่เรา จะเปลี่ยนอยู่บริเวณนี้นะครับนี่ครับ จากนั้นก็ ทำการวัดนะครับ ตำแหน่งเกลียวสุดท้ายนะครับ แล้วก็กึ่งกลางของตัวลูกหมากนะครับ นะครับ ซึ่ง ที่ทำแบบนี้เพราะว่านะครับ เพราะว่า ลูกหมากบางตัวนะครับ สั้นยาวไม่เท่ากันนะครับ เราต้องทำการวัดความยาวระหว่างปลายเกลียวถึง กลาง นะครับ กลางหัวน็อตนะครับ จากนั้นก็ใช้เป็นประแจแหวนข้ามปากตายเบอร์สิบเก้านะครับ คลายน็อตล็อกนะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตล็อก ตัวลูกหมากอีกทีหนึ่งนะครับ ระหว่างลูกหมากแหลกกับลูกหมากปลายแหลกนะครับ นะครับก่อนนะครับ นะครับคลายออกไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง ระยะนะครับที่ สามารถขยับตัว ลูกหมากแหลกได้นะครับ ก็จะพอนะครับ จากนั้นก็ทำการ ถอด ปินล็อกนะครับสำหรับล็อกหัวน็อตนะครับ พับให้ตรงแล้วก็ดึงออกนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ใช้ครีมดึงออกนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับต่อไปก็ใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสองนะครับ ยิงน็อต ยึดออกนะครับ ตอนนี้เราจะ ไม่หมุนออกหมดนะครับเพราะว่าเราจะใช้เป็น ตัวดูดนะครับ ดันชุด ลูกหมากออกจากนี่ครับ เบ้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมจะไม่เคาะนะครับ นี่ครับยิงออกไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ค่อนข้างแน่นนะครับแต่ว่าก็ออกนะครับ สบายนะครับ ไม่ยาก จากนั้นก็หมุนน็อตออกนะครับ เราก็จะสามารถหมุนชุดลูกหมากนะครับที่เสียออกได้นะครับ เป็นเกลียวขวาปกตินะครับหมุนออกนะครับ ออกมาทั้งชุดนะครับ ส่วนอีกข้างก็ทำลักษณะคล้ายกันนะครับ นี่ครับหมุนออกมาเรื่อยๆครับ เป็นการเทียบนะครับของเก่ากับของใหม่นะครับ นี่ครับสภาพ จากนั้นก็หมุนชุดใหม่นะครับเข้า กับตัว ลูกหมากแหลกนะครับหมุนเข้าไปจนถึง ตำแหน่งใกล้เคียงครับเราก็จะทำการวัดอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ใส่นะครับชุดลูกหมากนะครับเข้ากับ เบ้านะครับ แล้วก็ขัน ให้ตึงมือนะครับ เป็นลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสองนะครับ ขันให้ตึงมือแล้วก็จะขันปอนอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ต่อไปก็นะครับ วัดนะครับ ความยาวนะครับให้ใกล้เคียงนะครับ เพื่อเราจะได้ขับ รถนะครับไปร้านตั้งศูนย์นะครับ ตัวนี้ต้องตั้งศูนย์นะครับอีกรอบหนึ่งเพราะว่าถ้าไม่ตั้ง อาจจะทำให้กินยางนะครับจากนั้นก็ใช้เป็นประแจเป็นแค่ปากตายเบอร์สิบสี่ครับจับไว้แล้วก็ ประแจเป็นแค่ปากตายเบอร์สิบเก้านะครับขันน็อตล็อกนะครับ ตัวนี้ล็อก นะครับไม่ต้องแน่นมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปที่ร้าน ตั้งศูนย์เขาก็จะทำการปรับอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนชนนะครับ แล้วก็แน่นนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ทำการขันนะครับ ขันปอนตัวลูกหมากนะครับ เบอร์ลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสองนะครับขันแน่น เก้าสิบแปดนิวตันเมตรนะครับ ขันเข้าเรื่อยๆครับ นี่ครับขัน ตรงนี้ถ้า รูน็อตรูร้อยปิ้นล็อกไม่ตรงเราก็สามารถขันเข้าได้อีกหน่อยนะครับให้รูมันตรงนะครับ นี่ครับขันขันเข้าอีกหน่อยนึงครับ ครับเรียบร้อยครับ ครับจากนั้นก็ร้อย ปิ้นล็อกนะครับ ทำการพับนะครับให้สวยงามครับเรียบร้อย นี่ครับจะพับออกข้างพับขึ้นบนหรือว่า ด้านไหนก็ได้ครับ ทำตามสะดวกนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็นะครับ เช็คนะครับอีกรอบนึงนะครับจุดต่างๆนะครับที่เรา ทำการประกอบเรียบร้อยหรือไม่นะครับก่อนที่ทำก่อนที่ทำการ ใส่ล้อนะครับ ก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ